ด่วนช็อกเกาหลีพ่อใหญ่ IBK ลาออก พร้อมส่งข้อความถึงชมพู่พรพรรณอดีตลูกทีมข่าวใหญ่ที่กำลังสะเทือนวงการลูกยางเอเชีย โดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและเกาหลีใต้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การลาออกธรรมดาของโค้ชคนหนึ่ง แต่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของทั้งสโมสรและเส้นทางในอนาคตของนักกีฬาหลายคน โดยเฉพาะชื่อของชมพู่พรพรรณเซตเตอร์คนเก่งทีมชาติไทยที่เคยเป็นลูกทีมภายใต้การคุมบังเหียนของโค้ชพ่อใหญ่รายนี้ในเกาหลี เมื่อมีข่าวว่าโค้ชใหญ่เกาหลีจากสโมสร IBK ตัดสินใจลาออกอย่างกระทันหันหลายคนต่างสงสัยว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีมมีปัญหาภายในหรือไม่ผลงานในลีกตกลงจนทนไม่ไหวหรือเป็นการวางแผนอนาคตครั้งใหม่ของโค้ชเองแต่สิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์ทั้งไทยและเกาหลีฮือฮามากขึ้นไปอีก คือการที่เขาส่งข้อความหนึ่งถึง ชมพู่พรพรรณ อดีตลูกทีมชาวไทยที่เคยเล่นด้วยกันในลีกเกาหลีใต้ ซึ่งข้อความนี้กลายเป็นประเด็นร้อน และถูกตีความไปต่างๆ นานาในโลกโซเชียล เส้นทางของโค้ชพ่อใหญ่ชาวเกาหลีรายนี้กับสโมสร IBK ถือว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวเข้มข้นเขาเข้ามารับหน้าที่ในช่วงที่ทีมต้องการการเปลี่ยนแปลง ทีมต้องการจุดเริ่มต้นใหม่ทั้งในเรื่องสไตล์การเล่นวินัยในทีมและการสร้างคาแรคเตอร์ของนักกีฬา หลายฤดูกาลที่ผ่านมาเขาพยายามพาทีมยกระดับขึ้นมาแข่งกับยักษ์ใหญ่เจ้าเดิมๆในลีกเกาหลีไม่ว่าจะเป็นฮุนได อี และ ซี ฮุนคูกไลฟ์หรือ จี เอส Caltech หลายแมตช์ทีมสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ล้มทีมใหญ่คว้าชัยชนะสำคัญสำคัญมาได้ทำให้ชื่อของโค้ชคนนี้เป็นที่พูดถึงในฐานะ พ่อใหญ่ของลูกทีมที่ทั้งดุทั้งเขี้ยวแต่ในขณะเดียวกันก็รักลูกทีมเหมือนครอบครัว การได้เซ็นสัญญานักกีฬาต่างชาติฝีมือดีเข้ามาร่วมทีม ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของโค้ช IBK และหนึ่งในนั้นคือการเลือก ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์มือหนึ่งทีมชาติไทยมาร่วมงานในลีกเกาหลี การมาของชมพู่สร้างสีสันอย่างมาก เพราะแฟนเกาหลีหลายคนอาจคุ้นชื่อจากการเจอกันในระดับทีมชาติอยู่แล้ว ชมพู่มาพร้อมกับสไตล์การเซตบอลที่มีเอกลักษณ์ กล้าเล่นลูกหยอดลูกคอมโบกับหัวเสาที่รวดเร็วและยังมีบุคลิกในสนามที่มั่นใจ ยิ้มง่ายเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมทีม ในช่วงที่ชมพู่เล่นให้ IBK ภายใต้การคุมทีมของโค้ชพ่อใหญ่ ทั้งสองคนผ่านทั้งช่วงเวลาที่กดดัน และช่วงเวลาที่สนุกสนานไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนัดที่โดนคู่แข่งกดดันหนัก จนต้องเปลี่ยนแผนกลางเกม หรือแมตช์ที่ลูกทีมช่วยกันคัมแบ็กจากตามหลังจนชนะได้แบบสุดมัน โค้ชมักจะถูกจับภาพกำลังยืนสั่งการข้างสนามด้วยสายตาจริงจัง แต่เมื่อทีมชนะเขาก็จะเป็นคนแรกที่เดินเข้ามาตบไหล่ลูกทีม ให้กำลังใจและมอบคำชม อย่างไรก็ตามโลกของกีฬาไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามเสมอไป ฤดูกาลล่าสุดผลงานของทีมเริ่มแกว่งขึ้นลงอย่างน่าใจหาย บางเกมเล่นดีมากแต่บางเกมกลับแพ้แบบที่ไม่ควรแพ้ ความกดดันจากแฟนบอลผู้บริหารสโมสรและสื่อทำให้เก้าอี้โค้ชร้อนขึ้นเรื่อยๆ การจัดตัวผู้เล่นการเปลี่ยนตัวระหว่างเกมการหมุนเวียนตัวต่างชาติกลายเป็นจุดที่ถูกจับตามองบางคนมองว่าโค้ชเริ่มใช้ระบบเดิมๆมากเกินไปยังไม่ยืดหยุ่นเท่าที่แฟนบอลคาดหวัง ขณะที่บางส่วนก็ยังยืนยันว่าโค้ชคนนี้มีของ เพียงแต่ทีมยังไม่ลงตัวเต็มร้อยเท่านั้น ในขณะที่กระแสวิจารณ์เริ่มแรงขึ้นข่าวกระทันหันก็หลุดออกมาโค้ชพ่อใหญ่ของ IBK ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งถือว่าเป็นการปิดฉากบทบาทอันยาวนานในสโมสรแห่งนี้แบบช็อกช็อกหลายคนไม่ได้คาดคิดว่าจะเร็วขนาดนี้ บางสื่อระบุว่าการลาออกครั้งนี้มาจากการพูดคุยร่วมกันระหว่างโค้ชกับผู้บริหารสโมสร เป็นการจบกันด้วยดีเพื่อเปิดทางให้ทีมได้มีแนวทางใหม่ ขณะที่โค้ชเองก็อาจต้องการพักและทบทวนอนาคตของตัวเองเช่นกัน สิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์ไทยจับตาเป็นพิเศษ คือหลังจากข่าวลาออกแพร่สะพัดมีรายงานว่าพ่อใหญ่ IBK ได้ส่งข้อความหนึ่งถึง ชมพู่พรพรรณ อดีตลูกทีมชาวไทยที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในลีกเกาหลี ข้อความนี้แม้ไม่ได้เปิดเผยแบบละเอียดคำต่อคำต่อสาธารณะ แต่สื่อบางแห่งวิเคราะห์ว่าเป็นข้อความในเชิงให้กำลังใจ ขอบคุณและสะท้อนความรู้สึกผูกพันที่มีต่อกันในฐานะโค้ชกับลูกทีม หลายคนจินตนาการว่าเนื้อหาข้อความอาจเป็นแนวประมาณว่า แม้วันนี้เขาจะไม่ได้ยืนอยู่ข้างสนามให้คำสั่งอีกต่อไป แต่เขายังคงเชียร์ลูกทีมเก่าทุกคน โดยเฉพาะชมพู่ที่เขามองว่าเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่ฉลาด มีวิสัยทัศน์และสามารถเติบโตไปได้ไกลกว่านี้อีกมาก การที่โค้ชเลือกส่งข้อความถึงชมพู่โดยเฉพาะ สะท้อนให้เห็นว่าในใจของเขาชมพู่คือหนึ่งในผู้เล่นต่างชาติที่สร้างความทรงจำดีๆ ให้กับทีมและตัวโค้ชเอง จากมุมมองแฟนไทยเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวโค้ชเกาหลีลาออก แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความสัมพันธ์อันสวยงามระหว่างคนไทยกับวงการกีฬาในต่างประเทศ ชมพู่ไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของทีมชาติไทยในสนาม แต่ยังเป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อระหว่างแฟนวอลเลย์ไทยกับแฟนวอลเลย์เกาหลี หลายคนเริ่มหวนกลับไปดูไฮไลท์สมัยที่ชมพู่ลงเล่นในลีกเกาหลีอีกครั้ง ดูรูปตอนที่เธอยิ้มให้เพื่อนร่วมทีมเกาหลี หรือจังหวะที่วิ่งเข้าไปกอดโค้ชหลังจบเกมที่สำคัญสำคัญ เมื่อย้อนมองกลับไปช่วงเวลาที่ชมพู่เล่นให้ IBK นั้นแม้อาจไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีที่สุดของสโมสร แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ทั้งการปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่ การสื่อสารในสนามกับเพื่อนร่วมทีมที่ภาษาแม่ไม่เหมือนกัน รวมถึงการรับแรงกดดันจากลีกอาชีพระดับสูงในต่างประเทศ โค้ชพ่อใหญ่คนนี้เองที่เป็นทั้งคนคอยสอนระบบการเล่นในสไตล์เกาหลี และคนคอยหนุนหลังเวลานักกีฬาเจอความกดดัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การลาออกครั้งนี้ยังทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า อนาคตของสโมสร IBK จะเดินไปในทิศทางไหนใครจะมารับไม้ต่อจากโค้ชพ่อใหญ่ แนวทางการเสริมทัพและปรับระบบทีมจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน บางกระแสถึงกับโยงไปไกลถึงการคาดเดาว่าในอนาคตอาจมีโอกาสเห็นนักกีฬาไทยกลับไปเล่นลีกเกาหลีอีกหรือไม่ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมากระแสของนักวอลเลย์บอลไทยในเกาหลีถือว่าดีมาก ทั้งชมพู่ทั้งเพื่อนร่วมทีมชาติคนอื่นๆที่เคยไปค้าแข้งที่นั่นล้วนได้รับความรักจากแฟนเกาหลีอย่างล้นหลาม ในอีกมุมหนึ่งการที่โค้ชส่งข้อความถึงชมพู่ยังอาจเป็นการย้ำเตือนว่าในโลกของกีฬา ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนสำคัญไม่แพ้ผลการแข่งขันในสนาม ถึงแม้วันหนึ่งตำแหน่งจะต้องถูกเปลี่ยนมือ สโมสรต้องเดินหน้าต่อผู้เล่นต้องย้ายทีมต้องเปลี่ยนลีกหรือแม้กระทั่งแขวนรองเท้า แต่ความทรงจำดีๆระหว่างกันจะยังอยู่ไม่ว่าระยะทางจะห่างไกลแค่ไหน แฟนวอลเลย์บอลไทยหลายคนที่ติดตามเส้นทางของชมพู่มาตั้งแต่ยุคแรกๆรู้ดีว่าเธอไม่เคยเดินบนเส้นทางที่ง่ายดาย เธอต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งในทีมชาติ สโมสรในไทยและสโมสรต่างประเทศจากเด็กสาวที่เคยถูกจับตามองว่าอนาคตไกล สู่การเป็นเซตเตอร์ตัวหลักของทีมชาติ ที่แบกความหวังของทั้งประเทศไว้ในมือเล็กๆคู่หนึ่งการได้ออกไปเล่นในลีกต่างประเทศอย่างเกาหลี ญี่ปุ่นหรือยุโรปทำให้เธอเติบโตทั้งในฐานะนักกีฬาและในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การได้รับข้อความให้กำลังใจจากโค้ชพ่อใหญ่ IBK ในวันที่เขาตัดสินใจอำลาตำแหน่ง อาจเป็นเหมือนการส่งไม้ต่อทางใจว่าแม้เส้นทางของเขากับชมพู่ในฐานะโค้ชและลูกทีมจะจบลงไปแล้ว แต่เส้นทางของชมพู่ในฐานะนักกีฬายังไม่จบ เธอยังมีแมตช์ใหญ่รออยู่มีทัวร์นาเมนต์สำคัญทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติให้ลุยต่อ และยังมีแฟนบอลจากหลายประเทศคอยส่งกำลังใจให้เธอไม่เคยขาด ในด้านความรู้สึกของแฟนเกาหลีเอง การเสียโค้ชพ่อใหญ่ไปก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนอาจวิจารณ์เรื่องแท็กติก แต่ก็ยังเคารพในความทุ่มเทที่เขามอบให้กับทีมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โค้ชคนหนึ่งไม่ได้ถูกจดจำแค่จากจำนวนแชมป์ที่คว้ามา แต่ยังถูกจดจำจากวิธีที่เขาปฏิบัติต่อลูกทีม จากบรรยากาศในห้องแต่งตัวจากคำพูดเล็กๆที่ทำให้นักกีฬากลับมามีแรงสู้ในวันที่หมดพลัง และจากรอยยิ้มหรือหยดน้ำตาที่เกิดขึ้นหลังจบเกมสำคัญ เมื่อมองภาพรวมเหตุการณ์ด่วนช็อกเกาหลีพ่อใหญ่ IBK ลาออกพร้อมส่งข้อความถึงชมพู่พรพรรณจึงไม่ใช่แค่ประเด็นดราม่าชั่วคราวในหน้าข่าวกีฬา แต่เป็นเหมือนบทเรียนหนึ่งของวงการวอลเลย์บอลอาชีพ ทั้งในเรื่องความไม่แน่นอนของตำแหน่งหน้าที่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และคุณค่าของความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ร่วมต่อสู้กันในสนามเดียวกัน สุดท้ายแล้วไม่ว่าโค้ชพ่อใหญ่จะเลือกเดินเส้นทางต่อไปอย่างไร จะไปคุมทีมใหม่ในลีกอื่นพักผ่อนกับครอบครัวหรือเตรียมตัวกลับมารับงานในทีมชาติวันหนึ่ง แฟนวอลเลย์บอลก็ยังคงจับตามองส่วนฝั่งของชมพู่พรพรรณเส้นทางยังอีกยาวไกลและเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันทางใจ ให้เธอเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางลูกยางด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ในโลกกีฬาที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การแพ้ชนะตัดสินกันภายในไม่กี่เซต แต่เรื่องราวเบื้องหลังนั้นกลับยาวนานกว่านั้นมาก ข่าวการลาออกของโค้ชใหญ่ IBK และข้อความถึงอดีตลูกทีมอย่างชมพู่ จึงกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ย่อยๆที่แฟนวอลเลย์บอลทั้งไทยและเกาหลีจะจดจำ และอาจจะถูกหยิบมาพูดถึงอีกหลายครั้งในอนาคต ว่าครั้งหนึ่งเคยมีโค้ชเกาหลีคนหนึ่งที่รักลูกทีมอย่างจริงใจ และเคยมีเซตเตอร์สาวชาวไทยคนหนึ่งที่ทิ้งร่องรอยความทรงจำดีๆเอาไว้ในลีกเกาหลีอย่างไม่มีวันลืม